ใหญ่ผูกรองเท้าด้วย
ต้องเพิ่ม สปีด
อ้าวทำไม งงว่าทำไมถึงได้เป็น
ล้ำหน้าล้ำหน้า
ออฟไซด์ล้ำหน้า
สวย
หัวต้องกันแล้วใหญ่
อือหือ
พี่คนนั้นออกไปแล้วใหญ่ พี่เรือน กองหน้าน่าจะมีคนหนึ่ง
ออฟไซด์นะจ่าย เยี่ยม
ใส่แล้วน่ะ
ฟีฟ่า
พลิก
คุณนี่บาดเสียวอยู่เรื่อยเลย
จับไม่อยู่อ่ะ
ใหญ่ผูกเชือกรองเท้าด้วย
เขาครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะหรือ5 นาที น่าจะเต็มแม็กซ์อยู่ เพราะว่า
ให้เสียงนี่ให้เสียงให้เสียง
ตบหัวเพื่อนเลยอ่ะ อุ่นค่อนข้าง
ไปทีเดียวเอง
ปีกกับเบลเลอร์เบลเลอร์
เออ
เดี๋ยวออกมากลางวันวิ่งก่อนนะ ดูแล้วอะกลางวันหนีก่อนไม่กิน กลางวันหนีนะ
อืม เร็วเร็วเร็วแทงเลยแทงเลย